เพราะว่าระยะห่างนะครับพี่น้องย้ายเลขเลยนะครับผมเนาะ อ่าหลักร้อยนะครับผมเนาะ หลักร้อย เป็นให้หนึ่งครับหนึ่งมานะครับเนาะ แล้วก็ให้เจ็ดมานะครับเนาะ แล้วก็ให้เก้ามานะครับผมเนาะ หลักสิบนะครับหลักสิบ เพิ่นให้สี่ แล้วก็ หกนะครับผม แล้วก็หลักหน่วยนะครับเนาะ หลักหน่วยเพิ่นให้หนึ่ง งวดนี้นะครับแล้วก็ให้สามแล้วก็ให้เก้านะครับผมเนาะเนี่ย มีแค่นี้แหละครับผมเนาะ มีแค่ที่วงไว้นี่นะครับเนาะ แล้วบัดนี้ เฮาสิจับได้ใดล่ะครับเนาะครับเพราะว่า เนี่ยครับมันมีหลายตัวนะครับเรามาสิจับได้ใดอ่าบัดนี้ อาจารย์ตูดว่าอาจารย์ตูดมักมักตัวใดนะครับเนาะเอาเจาะๆกันสี่เลยนะครับเนาะ อ่ะ มันเขียนหลักร้อยกันนะครับเนาะบัดนี้อาจารย์ตูดมันจะจับเป็นชุดๆไปนะครับเนาะ มีทั้งหมด จากชุดนะครับได้เบิ่งกันนะครับเนาะ หลักร้อยนะครับเนาะ ชุดแรกนะครับเนาะหลักร้อยนะครับเนาะ ร้อยนะครับเนาะ หนึ่งหกสามครับหนึ่ง หกสาม หนึ่งหกเก้านะครับหนึ่งหกเก้านะครับเนาะ แล้วก็เจ็ดหกสาม เจ็ดหกสาม เจ็ดเก้าหกเจ็ดเก้าหกนะครับ แล้วก็ เก้าหกสาม เก้าหกสาม แล้วก็เก้าหกเก้านะครับเนาะ เก้าหกเก้านะครับหลักร้อยนะครับเนาะ นี่เป็นสูตรหลักร้อยนะครับเนาะ อ่าแล้วทีนี้ หลักสิบนะครับอันนี้หลักสิบเนาะมาคำนวณหลักสิบกันตอนนะครับเนาะ อาจารย์ตูดเป็น กะทั้งหมดเลขในนี่ก็อยู่ในนี่แหละครับเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิจับสูตรจังใดนะครับเนาะบัดนี้หลักสิบนะครับ อ่า ชุดแรกนะครับหกหนึ่งนะครับเพิ่นให้มาหกหนึ่งนะครับเนาะ หกหนึ่งนะครับ แล้วก็หกสามนะครับเนาะ หกสาม แล้วก็หกเก้านะครับเนาะ หกเก้า สี่หนึ่ง สี่หนึ่งนะครับ สี่สาม สี่เก้านะครับ นี่นะครับเพิ่นให้มาจัง หกชุดเทือนครับกับอ่าหลักร้อยกับเพิ่นให้มาหกชุดเทือนนะครับเนาะอันนี้หลักสิบเพิ่นก็ให้มาหกชุดเทือนนะครับเนาะ บัดนี้มาเบิ่งนะครับเพิ่นสิเน้นชุดใดนะครับเพิ่นเพิ่นสิเน้น อ่าตัวใดนะครับระหว่าง อ่า หลักร้อยกับหลักสิบนี่นะครับเนาะหลักร้อยเป็นอ่ากับ คำนวณอ่าประมาณว่าเลขสามตัวนะครับเนาะแล้วก็หลัก สิบสองตัวนะครับเนาะเพิ่นคำนวณมานะเพิ่นมักตัวใดนะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะครับ ว่าอาจารย์ตูดเพิ่นมักตัวใดนะครับเนาะสำหรับงวด ประจำวันที่นะครับ สิบหกเดือนสิบนะครับหกสี่นะครับผมเนาะเขียนไว้สักก่อนเดี๋ยวลืมสิบหกทับ สิบ ทับ หกสี่นะครับผม อ่ะ อันนี้นะครับ ผมไม่ได้วงเองนะครับเนาะแต่เป็น อ่า อาจารย์ตูดเพิ่นเน้นมานะครับเนาะ อ่า หลักร้อยนะครับเนาะเพิ่นเน้นตัวใดนะครับ มาเบิ่งกันนะครับเนาะ หลักร้อยนะครับ อาจารย์ตูดเพิ่นว่า เพิ่นเน้นนะครับ ตัวนี้ครับเจ็ดหกสามนะครับเดี๋ยวผมหาเนี่ยมาวงให้กัน ปากกาแดงบ่มีนะครับเนาะ เจ็ดหกสามนะครับเนาะอาจารย์ตูดเพิ่นเน้นมานะครับตัวนี้นะครับนะ นะครับสำหรับงวดนี้นะครับเอาไปได้รุ่นกันนะครับเนาะ แล้วก็ มีอีกชุดหนึ่งนะครับผมเนาะเจ็ดหกเก้านะครับเนาะ เจ็ดหกเก้านะครับเนาะ นะครับ แล้วก็ยังมีชุดหนึ่งครับ เก้าหกเก้านะครับเนาะนี่นะครับ นะครับ หลักร้อยนะครับเน้นตัวนี้ครับเน้นๆนะครับ เน้นมากนะครับผมเนาะเลยอยากให้พี่น้องๆได้ เบิ่งกันนะครับเนาะ เน้นๆนะครับนี่นะครับ สำหรับหลักร้อยนะครับผมเนาะ บัดนี้หลักสิบนะครับ อาจารย์ตูดเพิ่นเน้นตัวใดครับมาเบิ่งกันนะครับผมเนาะ <coughs> อ่าหลักสิบนะครับเนาะ เพิ่นเน้นอ่าตัวนี้ครับผม หก หกสามนะครับเนาะเพิ่นเน้นมากนะครับเน้นมาหกสามนะครับสำหรับงวดนี้นะครับเนาะ นี่นะครับผมหกสาม แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับหกเก้านะครับผม นี่นะครับ เน้นๆนะครับนะ อ่าหลักสิบนะครับเนาะนี่ หกเก้าแล้วก็หกสามนะครับเน้นมากนะครับผมเนาะ อ่า หลักร้อยนะครับผมเนาะ แล้วก็นี่นะครับเจ็ดหกสามเจ็ดเก้าหกนะครับเนาะ แล้วก็เก้าหกเก้านะครับ เก้าหกเก้านะครับผมเนาะอันนี้หลัก สิบนะครับเนาะ หกเก้านะครับเนาะ แล้วก็ หกสามนะครับเนาะ นี่แหละครับผม อ่าพี่ๆน้องๆบางคนอาจจะมีเลขอ่า ในใจแล้วนะครับเนาะ อ่าอันนี้กับผมบางที่ก็อยากให้มานำเสนอให้เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับ เพื่อ พี่ๆน้องๆเป็นตัวเลือกอีก อ่า ทางหนึ่งนะครับเนาะสำหรับอาจารย์ตูดนะครับผมเนาะเป็น ให้มาจังซี่นะครับเนาะ นะครับถามว่าอัน เพิ่นเข้าบ่นะครับอาจารย์ตูดอันเป็นอันเขาเรียกอะไรคำนวณหวยนะครับจากอ่าแถว บ้านๆนะครับใกล้ๆเลาะๆเพิ่นเนี่ยก็ เพิ่นก็แทงนำเพิ่นประจำนะครับเนาะเพิ่นก็มีเข้าแน่นะครับ บ่เข้าแน่มันก็แล้วแต่ อ่า แล้วแต่แล้วแต่เขาเรียกอะไรแล้วแล้วแต่อ่านะครับแล้วแต่งวดๆนั่นไปดีกว่านะครับเนาะแต่ว่าฟันธงเลยว่าเข้าซุงวดบ่ <laughs> มันก็บ่เข้านะครับเนาะแต่ก็ แต่ผมรู้สึกได้ว่าอ่าก็ ที่รู้สึกว่าก็เข้านะครับนะเข้าแล้วก็บางงวดก็เฉียดๆอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนึงนะครับที่อยากให้พี่ๆน้องๆได้ มาเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งแนวทางนะครับเนาะสำหรับ อ่าเลขสูตรเด็ดอาจารย์ตูดชุดนี้นะครับเนาะ เออแล้วก็อันนี้มีสูตรอ่าตัวเน้นแล้วนะครับผมเนาะ อ่า ที่อาจารย์เพิ่นเน้นไว้แล้วนะครับเน้นนะครับ เน้นแล้วครับบาดนี้ตัวรองนะครับเนาะอันพวกนี้ก็จะเป็นตัวรองนะครับเนาะนี่นะครับที่ ตามพวกนี้ก็เป็นตัวรองไปนะครับเนาะพี่ๆน้องๆนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นตัวรองไปนะครับ นี่นะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับอ่าสำหรับ อ่า เลขชุดนี้นะครับเนาะ อ่าส่วนมากเน้นบนนะครับเนาะเป็นบนไปนะครับเนาะ เพิ่นให้มาบนนะครับ เพิ่นให้มาบนนะครับชุดนี้นะครับเนาะแต่ละ อ่าข้างล่างเพิ่นยังบ่ให้นะครับประมาณนี้นะครับผมเนาะ อ่าอันนี้ก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับให้พี่ๆน้องๆนะครับ ได้อ่าเป็นแนวทางว่าเออ เป็นอย่างไรเพื่อไปเสี่ยงโชคอ่า เสี่ยงโชคนะครับการซื้อถูกรางวัลอ่าบ่แม่นเสี่ยงโชครางวัลอ่าลอตเตอรี่นะครับของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะเพื่อสนับสนุนนะครับเนาะ เดี๋ยวจะประมาณนี้นะครับผม นะครับ อ่า คลิปนี้นะครับอ่าเป็นคลิปแรกนะครับที่อ่า ผมได้เอาอ่าอ่าเขาเรียกไงผมได้เอานำ อ่าสูตร สูตรคำนวณหวยของอาจารย์ตูนมานำเสนอพี่ๆน้องๆนะครับเนาะ ก็ ฝากพี่ๆน้องๆอ่า ให้กำลังใจในเด้อครับเป็นคลิปแรกนะครับที่ผมมานำเสนอนะครับเนาะ แต่พี่ๆน้องๆได้เบิ่งได้แย่งกันนะครับเนาะ อ่าชอบบ่ชอบก็ก็แล้วแต่พี่ๆน้องๆที่ตัดสินใจนะครับเนาะเพียงแต่ว่าผมที่มานำเสนอคือว่า ผมเห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วที่นี่ ว่าเอ๊ะ มันก็เข้าอยู่นะครับสลากกินแบ่งนะครับของอ่า รัฐบาลไทยของเราที่เพิ่นออกรางวัลมานะครับเนาะก็รู้สึกเอ้อก็เลยอยากเอามานำเสนอพี่ๆน้องๆได้เบิ่งได้แยงกันนะครับอันนี้เว้าจากใจเลยนะครับผมเนาะ นี่นะครับ มักบ่มัก <laughs> ก็แล้วแต่พี่น้องตัดสินใจเอานะครับเนาะพี่ๆน้องๆตัดสินใจเอานะครับผมก็เลยอยากเอามานำเสนอว่าเออ ลองเบิ่งเพื่อมันเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งให้พี่ๆน้องๆได้เป็นตัวเลือกกันนะครับเนาะ อ่าคลิปนี้นะครับที่มานำเสนอกับโปรดใช้วิจารณญาณอ่าในการรับชมนะครับพี่ๆน้องๆนะครับเนาะบางที่อัน คำนวณสูตรหวยบางที่ก็เข้าแน่ บ่เข้าแน่นะครับก็แล้วแต่งวดนะครับเนาะ ก็ขอพี่ๆน้องๆก็จะ <laughs> แล้วจะให้จะด่ากันนะครับเนาะ ก็เป็นการนำเสนอให้จากพี่ๆน้องๆได้อีกเป็นแนวทางในการ นะครับรับชมนะครับและการเออว่า พี่ๆน้องตรงกับใจครับที่พี่น้องได้ อ่าคิดไว้บ่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับคลิปนี้อ่ะบ่าวที่กับฝากพี่น้องๆเอาไว้เพียงส่ำนี้นะครับเนาะ แล้ว รอชมคลิปต่อไปนะครับว่าอาจารย์ตูนประสิทธิ์คำนวณ เลขใดออกมาอีกนะครับก่อนอ่าหวยสิออกนะครับเนาะก่อน วันที่สิบหกเดือนสิบนี่นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวที่ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมมีความสุขสุขสุขคนเด้อพี่น้องครับ ขอโชคดีโชคดีทุกคนนะครับ รวยๆปังๆนะครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีนะครับผม เอออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอย่าลืมพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวที่นะครับผมคลิปนี้บ่าวที่ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ